วันนี้จะพา Jasmine ออกมาเดินเล่นนะครับผม Jasmine ไป เดินเล่นกัน ไปไหม ไป มา ไปพาเดินเล่นไป ลงไหม มาดูนะครับว่าเขาจะลงหรือเปล่านะ อยากจะเล่นไหม เงี้ย <laughs> ไม่ลง อยู่บนมือนิ่งเลยแปลกนะปกติเขาอยากจะออกมาเดินเขาเดินเล่นมากนะ ทำไมพอถึงเวลาจริงแล้วก็นิ่งๆแบบนี้ อ่ะไปแล้ว ไม่ทันขาดคำ แล้วคอยดูเขาดีๆนะอย่าให้เขาแบบว่า เข้าไปในซอกในหลืบอุ้ยดูเร็วด้วยดูดิ โอ้โหเดี๋ยวนี้เร็วมากเลยต้องระวังนะเนี่ย ทำไมนิ่งจังเอาไปแล้วอุ้ย ทำไมเร็ว ดูเขาใส่หางด้วยดู มีการใส่หางด้วยนะ เริ่มจะใกล้ไปแล้วพอเขาเริ่มใกล้แล้วต้อง กันออกมานะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าเขาเข้าไป ลึกลึกเกินเนี่ย แล้วมันจับไม่ได้นะ คอยล้างไว้นะ ดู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 อุ้ยดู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 อย่างเร็วอะ เมื่อก่อนเขาไม่เร็วขนาดนี้นะ รู้สึกว่าพอเขาได้ออกไปหลุดไปโลกภายนอกแล้วอะ เขาจะเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ ดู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  นี่นี่นี่ ไม่นิ่งแล้วนะ เหมือนเมื่อก่อนเนี่ย พอเขาหลุดไปโลกภายนอกแล้วเขาก็จะ เร็วขึ้นเยอะเลยใช่ไหม อยากจะหนีสิ ไม่ได้นะลูกมันอันตรายลูก มันเกินเส้นแล้ว ถ้ามันเกินเส้นแล้วก็คอยจับนะครับ พอแล้ว สมควรแก่เวลานะครับ ก็เอาเข้ากล่องนะ โอเค วันหนึ่งก็ไม่ต้องเยอะครับ สัก5 นาทีก็พอแล้วครับผม เดี๋ยวเขาก็จะเข้าไปใน อยู่ในถ้ำของเขานะ กินน้ำกินน้ำเหนื่อยไหมกินน้ำไหม โอเคน้องงั้นน้อง Jasmine ก็บ๊ายบายแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ